เช้าวันที่สิบสองนะครับผม วันนี้จะพามาอัปเดตสวนนะครับ นี่ครับต้นพฤกษ์เราสูงใหญ่แล้ว ตอนนี้น้ำเราก็ทรงๆแล้วนะครับปลาเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมเราเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ฝั่งนู้นนะครับเราไปดูกันนะครับ เป็นผลผลิตชุดแรกของเรานะครับ อันนี้แคม่วงครับกินไม่ทันแล้วครับมันไปออกยอดแล้วครับ ไปดูกันครับผมวันนี้แตงโมนำทัพแล้วแตงโมนำทีมไปแล้ว โมทำนำไปดูแล้วโมแล้ว มาเลยโมแล้วนำมานำไปเลยลูกเดินนำไปเลย โมเดินนำไปเลยเออโอ้โห ดูขาโมที่ดำปลืดลืดลืดเลยครับ ไปไปเดินนำไปเดินนำไปอ๋อใส่ปุ๋ยก่อนใส่ปุ๋ยก่อนพ่อใส่ปุ๋ยก่อน กล้วยแล้วนะครับก็ออก ออกหน่อออกอะไรเยอะนะครับกล้วย นี่ครับมุมจากหลังบ้านเราครับเป็นไงครับบรรยากาศดีไหมครับ ไง นี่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 ถูกใจถูกใจทั้งแม่และลูกโอ้โห มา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 
อากาศหนาวแล้วด้วย
อากาศเริ่มดีแล้วตอนนี้อุณหภูมิเริ่มเย็นลงแล้วนะหลังจากฝนหมดไปแล้ว เราก็
เฮ้ย โอ้โห
<coughs> ปุ๋ยปุ๋ย
นี่ขุดไม่ทะลุไปแล้วเหรอเนี่ย
อันนั้นปุ๋ยโมปุ๋ยโม นี่แล้วก็เราทำทำการเปิด เปิดฟางออกจากโคนต้นเพื่อให้น้ำมันไหลระเหยออกนะครับ แก้อาการ โคนเน่าใบเหลืองไม่รู้ทันหรือเปล่า และสิ่งที่เราประหลาดใจมากที่สุดนะครับ ดูต้นสักเราน้ำมันขังครับพอน้ำมันท่วมแล้วมันก็ทิ้งใบดูครับ บางต้นก็น่าจะต้องรอดนะคิดว่า แล้วสิ่งที่เราได้ นี่ดูดูดูต้นนี้ก่อนดูกล้วยต้นนี้ก่อน นี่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 คือตะเคียนนะแม่ตะเคียนเรานี่นะเราซื้อมาตอนนั้นต้น
ไปก้อย
ต้นเท่านี้ฮะต้นเท่านี้ต้นเท่านี้เออยาวมาฟุตหนึ่งดูตอนนี้เด้
ไปก้อย
โอ้โหแม่ตะเคียน อ่ะฮะมาดูครับ นี่สักต้นนี้มันมันฉ่ำน้ำเพราะมันอยู่ใกล้น้ำ แล้วเราก็เอาฟางมาคุมไงเราผิดเทคนิคเราผิดนิดนึง พอคุมฟางปั๊บอากาศมันดินมันไม่แห้งมันก็เลย เป็นอย่างนี้ นี่ครับโอ้โหเห็นไหมนี่อะไรนี่อะไรนี่นี่นี่อะไรนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ กล้วย คือแรกของเรา
ออกแล้ว
ออกแล้วเห็นไหม เฮ้ยกี่หวีนับนับนับอันนี้เลขมงคล นับสิ
หนึ่ง
กี่หวี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่ไหม มีอันนี้นะ
หนึ่งสองฝั่งนี้สามฝั่งนู้น
สอง สาม
สี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่
ห้า หก เจ็ด
ข้างหลังมีอันหนึ่งนะ
เออเจ็ดเจ็ดหวีครับ ดูครับเฮ้ย
เลขนำโชค เลขเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหวีครับโอ้โหสวยงามอลังการเลย อะไรเนี่ย ดูหน้าสิดูหน้าเขาสิ
ทำไมหน้าเลอะเทอะอย่างเงี้ย
ดูหน้าเขาสิเฮ้ยโม
ทำไมหน้าเลอะเทอะ
โมจะทำอะไรพ่อลูก
ทำไมหน้าเลอะเทอะอย่างเงี้ย
โมจะทำอะไรพ่อเนี่ยฮะ
หืม
โอ้ย
โอ้ย
โมไม่เอาโมทำอะไรพ่อ
ดูดูดูใส่รองเท้าใส่รองเท้า
เลอะเทอะหมดแล้วพ่อเงี้ย
ดูใส่รองเท้าใส่รองเท้าบูทบูทสีดำ
พอแล้ว
อุ้ย จม
นี่ครับเราก็มาอัปเดตถึงกล้วยต้นนี้นะครับ โอ้ผลผลิตชุดแรกของเราเดี๋ยวต้องหาไม้มาดามแล้วหาไม้มาค้ำแล้ว
ใส่รองเท้าบูทมาเหรอ
หาไม้มาค้ำแล้วมีต้นนี้เดี๋ยวต้องเอาใบออกเราไม่ได้ถือเครื่องมือมาเดี๋ยวเราต้องเอาเอา
ย้อนแสงแล้วอ่ะอันนี้ย้อนแสงแล้วอ่ะ
ไปครับขอบคุณมากครับติดตามรับชมกันต่อนะครับฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแตงโมนะครับบ๊ายบาย